Five, four, three, two, one.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอน้ำขุ่นทุกคนนะครับ ทุกท่านที่ติดตามเพจ Facebook ฮักน้ำขุ่นนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมยืนอยู่บริเวณด้านในโรงเรียนบ้านหมากแหน่งหมู่ 4 ตำบลตาเก่า อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ในมื้อนี้นะครับ ผมนะครับจะพามาเบิ่งเป็นน้ำส้าง เป็นน้ำบ่อนะครับ ที่คนในหมู่บ้านยังใช้กินกันอยู่นะครับ ใช้เฉพาะน้ำกินนะครับ โดยคือผมคิดว่าในหมู่บ้านหลายหมู่บ้านอาจจะเซาใช้กันแล้วนะครับ อาจสิซื้อน้ำถังซื้อน้ำอันนี้กินนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งนะครับ นี่นะครับคือน้ำส้างที่ผมได้เว้าไว้ข้างต้นนะครับ ก็ยังใช้ บ่ได้ใช้แบบไดใส่อันนี้นะครับ แต่ใช้เป็นคุนะครับ ในการหย่อนลงไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเชือกปลายที่เราค่อยๆดึงนะครับ ก็เราก็สิค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งน้ำด้านล่างนะครับ โอเค จับโทรศัพท์ก็ยังย้านๆอยู่นะครับ ใช้โทรศัพท์ในการถ่ายนะครับ Oppo A5s นะครับ ก็ยังเป็นน้ำส้าง ยังเป็นใช้แบบดั้งเดิมอยู่นะครับ ถ้าเว้าไปคือถ้าผมบ่ถ่ายไว้เดี๋ยวนี้ หรือถ้าเราบ่อนุรักษ์ไว้เดี๋ยวนี้ ต่อไปนี้มันสิบ่เหลือให้เบิ่ง มันสิได้เบิ่งแต่เป็นความทรงจำนะครับ ที่ผมมาถ่าย ที่มาเอาข้อมูลก็เนื่องจากว่าในหมู่บ้านในอำเภอน้ำขุ่น คือมันมีน้อยมากนะครับ หรือว่าแต่กี้มันอาจจะหลาย แต่หลังมาคือมันน้อย หรือแทบจะบ่เหลือเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปสอบถามนะครับ คนที่อยู่บริเวณด้านหน้าโรงเรียนบ้านหมากแหน่งนะครับ ผู้ที่ว่าเพิ่นใช้สอยอยู่บริเวณนี้นะครับ หรือก็เป็นผู้ที่ค่อนข้างมีความรู้ประสบการณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปสอบถามกันนะครับ ไปเลย ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับผู้ที่อยู่บริเวณด้าน หน้าโรงเรียนบ้านบักแหน่งนะครับ พ่อใหญ่ชื่อพ่อใหญ่หยังครับ
ชื่อพ่อใหญ่มานิต
พ่อใหญ่มานิตนะครับ ผมว่าสิสอบถามเรื่องน้ำส้าง น้ำส้างน้ำที่ว่ายังใช้อยู่บริเวณในโรงเรียนบ้านบักแหน่ง ใช้มาได้จักปีแล้วครับ
โอ้ย แม่นฮอด 20 แล้วบ่
20 ปีแล้วล่ะ ตั้งแต่บักหำน้อยๆ เนาะ
เออ
มันก็ 30 แล้ว 20 ปีแล้ว
นะครับ ก็เป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวนานนะครับ ตั้งแต่ตั้งบ้านบักแหน่งพู้นแหล้วเนาะครับ
บ่ บ่แม่น
บ่ บ่ครับ
น้อย
บักแหน่ง
บักแหน่งมันตั้งโดนแล้ว ตั้งแต่
อ๋อ
ประมาณ 20 ปีแล้ว ตัวนี้
บัดนี้
น้ำส้างตัวนี้เด้
ครับ บัดนี้น้ำตัวนี้นี่ใช้อาบใช้อิหยังนำอยู่บ่ครับ หรือใช้เฉพาะใช้กินอย่างเดียวครับ
ใช้กินอย่างเดียว
นะครับ
โอ้ย แซ่บคือหยัง
คือน้ำใช้ น้ำอาบน้ำนี่ใช้น้ำประปา
ครับ
เพิ่นเอาไว้กินซื่อๆ ได้เอาไปอาบ
นะครับ ก็คือ ถ้าเว้าไปก็คือเป็นอิหยังที่อยู่คู่กับบ้านบักแหน่งมากกว่า 20 ปี ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่าซะเนาะครับ น้ำนี่บ่เบิดแม่นบ่ครับ
บ่
บ่ค่อยเบิด
บ่ค่อยเบิดปานใด
มันก็บ่เกิน 3-4 มื้อซี้นะ
อ๋อ
แต่มันได้กินได้ตลอดเลย บ่ได้แห้งพอเทื่อ
แต่ว่าพอดีอยากทราบข้อมูลว่าน้ำมันมาจากไสครับ
บ่ฮู้เด้อ
บ่ฮู้แล้วว่าน้ำ
มันเป็นน้ำใต้ดิน เป็นอันนี้ไหมครับ
บ่อน้ำตื้น เขาเอิ้นบ่อน้ำตื้น
อ๋อ ครับ
บ่แม่นน้ำใต้ดิน บ่แม่นน้ำประปานะ เป็นบ่อน้ำตื้น
อ๋อ ครับ บัดนี้พอดีผมอยากจะให้พ่อใหญ่ฝากถึงคนที่แบบว่า ถ้าเว้าไปคือใช้น้ำฟุ่มเฟือย ใช้น้ำที่บ่ฮู้จักคุณค่าแหน่จักหน่อยนะครับ แล้วก็เรื่องการอนุรักษ์ การสืบสานที่ว่าบ่อน้ำส้างที่อยู่ในชุมชนของเฮาที่ยังในยุคปัจจุบันนี้คือเหลือน้อย เหลือน้อยลงไปเรื่อยนะครับ
พ่อใหญ่ฮู้จักเว้าบ่ อย่าเว้า
บ่ เพราะว่าตอนนี้นะ ในเขตเฮา ในเขตบ้านบักแหน่งก็บ่มี มีอันเดียวเลยนะครับ บ่ได้ใช้มาตลอด
ครับ
เกือบครึ่งบ้าน โดยมากเขาซื้อนำซี้นะ ซื้อกินบางส่วน โดยมากใช้กินนี่ตลอดอะนะ
ครับ
บ่ได้ไปซื้อของ
ครับ
พวกขาย
ครับ
เขาตักกินอยู่นี่
ครับ จั่งใดขอบคุณพ่อใหญ่นำนะครับ ที่ให้ข้อมูลในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำเพจและทำ YouTube ของเพจฮักน้ำขุ่นต่อไปด้วยนะครับ